สำหรับของอีไผ่พื้นที่จักไรครับผม
พื้นที่3 ไร่ค่ะ
3 ไร่ถ้าเขาแบ่งไปเลี้ยง ไร่หนึ่งแบ่งเลี้ยง
ค่ะ
งัวควายเขาได้ประมาณจักตัวครับผม
ได้3-4 ตู้อยู่จ้า
ครับหมุนเวียนเกี่ยวเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ ได้อยู่ค่ะ
นี่ที่เกี่ยวอยู่นี่เป็นออเดอร์จากบุรีรัมย์เนาะครับเนาะ
แม่น
ไม่สร้าง
เพิ่นเอาไปให้ช้าง
โอ้
5,000 เงิน
5,000 เงิน สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปครับ มื้อนี้ก็อยู่แปลงหญ้าของพี่น้องบ้านกว้างคือเก่าครับผม หญ้างามแห้งพี่น้องช่วงนี้เป็นหน้าร้อนนะครับหน้าร้อนมีหน้าสีเขาหาเมษานะครับ ซึ่งพืช ซึ่งหญ้าชนิดนี้นะครับผมก็ จะมาสอบถามข้อมูลการจัดการการดูแลนะครับ สำหรับหน้าแล้งนะครับเนาะพี่น้องก็เสียหญ้าอยู่ว่ามัน นี่เป็นแปลงแรกที่ผมเปิดเข้ามาจะเป็นแปลงของพี่ไผ่นะครับเนาะว่ามันงามมันยาวได้ขนาดไหนนะครับในหน้าแล้งพืชชนิดนี้นะครับหญ้าชนิดนี้หน้าแล้งจะงามเป็นพิเศษนะครับการจัดการการดูแลเรื่องน้ำ เรื่องฝุ่นเรื่องปุ๋ยเพิ่นได้เพิ่มเติมส่วนใดเข้าไปแน่นะครับเพิ่นได้เพิ่มเติมส่วนใดเข้าไปแน่นะครับหรือว่า บ่ได้เพิ่มจังใดนะครับสิเป็นข้อมูลแนวทางดีๆนะกลับมารับฟังข้อมูลดีๆนำกันกับพี่ไผ่ครับไผ่สวัสดีครับผม มาอีกแล้วครับนำความรู้เทคนิคไปฝากพี่น้องแบ่งปันเป็นแนวทางเนาะพี่เนาะ อันนี้เป็นยาที่ผมเคยทายเที่ยวก่อน3 อาทิตย์เนาะครับเนาะ มารอบนี้1 เดือนบ่พี่ไผ่
จ้า1 เดือนจ้า
โอ้ยเขียวงามแล้วครับจอดกันเบิดเรียบร้อย อุดมสมบูรณ์เต็มที่นะครับ มีพร้อมจำหน่ายแล้วนะครับเนาะ
แม่นจ้านี่พร้อมจำหน่ายแล้ว
พร้อมจำหน่ายได้พี่น้องเด้อครับ เพิ่นจองมาแน่แล้วบ่
จองเลยจ้า
ครับยังเหลือบ่ส่วนถ้าพี่น้องอยากได้ครับ
เพิ่นเหมาหมดเลยเนี่ยค่ะ
เหมาเบิดเรียบร้อยแล้ว
แม่นค่ะ
ปาดโทตายบ่บาด <laughs> พี่น้องลงไป3 อาทิตย์เนาะผมทายหันเนาะครับเนาะแปลงนี้ติดจองไปที่เรียบร้อยนะครับ ปิดการขายเนาะสำหรับแปลงนะครับเนาะ อีกหนึ่งรายได้หนึ่งแนวทาง ต่อไปผมสิพาพี่น้องลงไปแปลงล่างดีกว่าพอเพิ่นกำลังให้ฝุ่นให้ปุ๋ยเนาะจะได้สอบถามรายละเอียดเรื่องที่ผมนำเข้ามานะครับเนาะติดตามครับผม ติดตามลงมาแปลงร่างครับผมของพี่ของน้องเขาเนี่ยแหละครับแถวนี้ทายพี่น้องได้รับชมเนาะครับเนาะเหี่ยวๆครับปานเท่าพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ แปลกเนาะครับเนาะ หน้าฮ้อนครับกลับงามนะครับ เพิ่นให้น้ำให้ฝุ่นให้ปุ๋ยเพิ่มขึ้นจังไดบ่นะครับ มาสิพาพี่น้องมาสอบมาถามเพิ่นนี่นะครับเนาะผู้เพิ่นปลูกนะครับ โอ้ยงามคูแปลงครับเดี๋ยวผมจะนำไปเบิ่งแปลงอื่นเรื่อยๆนำเนาะครับเนาะเป็นแปลงของพี่ไผ่ก่อนเพิ่นกำลังให้ฝุ่น อยู่ด้านโน้นเนาะครับเนาะ ติดตามครับ เงินทั้งนั้นเงินทั้งนั้น ฮ้อนกับบ่ย่านครับบ้านนี่ มันเป็นรายได้ดีๆของเพิ่นเนาะครับเนาะ ติดตามปลูกเลี้ยงเนี่ยปลูกขายเนี่ยครับกวางเฮา นี่ ฮ้อนอยู่เด้ครับนี่ขนาด4-5 โมงแลงแล้วเด้ครับแดดเบิ่งพี่น้อง การันตีด้วยพระอาทิตย์แดด แจ่ม พี่ไผ่เพิ่นกำลังให้ฝุ่น นะครับให้ฝุ่นให้ปุ๋ยเพิ่นอยู่ ปุ๋ยที่ใส่ขี้ไก่เนาะครับเนาะ ครับเป็นปุ๋ยขี้ไก่ครับ นี่ ดูแลกับแบบเก่าล่ะครับบ่ได้ยากเนาะพี่ไผ่เนาะ เอาเข้าประเด็นเนื้อหาสาระเนี่ยพี่น้องเพิ่นก็สิอยากทราบเนาะ ฤดูนี้ถือว่าร้อนเนาะครับเนาะ
จ้า
อากาศร้อนอบอ้าวแต่หญ้ากลับสวยงามได้ยืดยาวนะครับ การให้น้ำเขาปกติถ้าเป็นหน้าหนาวให้จักรอบครับผม
รอบเดียวก็ได้จ้า
รอบเดียวก็ได้เนาะครับเนาะ
จ้า
รอบเดียวก็ได้ นะครับ
ตอนนี้เราต้องให้เช้าแลงมันเหี่ยว
หน้าแล้งเพิ่มเติมขึ้นมาคือให้เซาแล้งเนาะพี่เนาะครับผม เหี่ยวแต่บ่ได้หมายว่าความว่าหญ้าบ่งามเด้อพี่น้องเด้อ รักษาความชุ่มชื้นไว้เนาะครับเนาะครับผม เพิ่มเติมขึ้นมาถ้าเป็นหน้าหนาวนี่ครั้งเดียว
แม่นค่ะ
ครับ
เพราะว่าเร่งเป็นจั่งใดมันก็บ่ขึ้นหน้าหนาว หน้าร้อน
ครับ ถ้าเป็นหน้าหนาว แม่นเฮาให้น้ำเข้าไปเยอะ ต้นหญ้าเพิ่นก็บ่ค่อยยืดอยู่แล้วเนาะครับเนาะ ครับ
หน้าร้อนเราให้เช้าให้แลง
ให้เช้าให้แลง
เออ
ก็แห้งงามเร็วขึ้น
งามค่ะแม่นค่ะ
นี่ตอนนี้แปลงนี้ตอนนี้เพิ่นเกี่ยวออกไปแน่ได้อพี่น้องเด้อของพี่เพิ่น
แล้วพอ 15มื้อก็ได้เกี่ยวแล้วจ้ะ
ครับผม
อันนั้นได้อาทิตย์หนึ่งน่ะ ได้เกี่ยวแล้ว
นั่นอาทิตย์หนึ่งเนาะครับเนาะแสดงว่าช่วงนี้พวก ฝุ่นปุ๋ยเคมีเฮาบ่ค่อยได้ให้ที่ซั่นครับ
แม่นค่ะบ่ได้ปล่อยได้ให้ค่ะ
พอเพิ่นยาวเองตามธรรมชาติเพิ่น
ค่ะ
หรือผู้ใดให้ ก็แฮงดีแฮงยาวเร็ว
แม่นจ้ะ
ครับ
หน้าร้อนนี่เกี่ยวสี่เที่ยเที่ยสี่นี่จั่งใส่
ถ้าฝุ่นขี้ไก่
แม่นค่ะ
เจียวออก4 ครั้ง
แม่น
ค่อยให้ฝุ่นขี้ไก่รอบนึง
จ้ะ
ครับ เพิ่มด้วยปุ๋ยเคมีเนี่ยเล็กน้อย
แม่นค่ะปุ๋ยเคมีเราหว่าน
ครับ เพชรใส่แดดข้างนอกเฮ็ดเวียกก็ได้ครับ นั่นเป็นวิธีเนาะครับเนาะ เป็นวิธี <laughs> เอานี่ ของอีไผ่ก็มีงัวมีควายอยู่นะครับเนาะ2 ตัวเนาะ
สองตัว
ครับ นี่แหละครับ น้ำของเพิ่นจะเพิ่มเติมเข้ามาเป็นถ้าเป็นนาร้อนจะเป็น2 รอบเช้าแลงบ่พี่
แม่นค่ะ
เช้าแลงเนาะครับเนาะ สาเหตุตรงไห้เศร้าแรงคือว่าย่านหญ้าเหี่ยว
แม่นจ้ะเหี่ยว
ครับ เขาเจียวไปขายมันก็จะบ่สดบ่ใหม่นะครับเนาะ
แม่นค่ะ
แต่ว่าบ่ตายนะครับ
บ่ตาย
บ่ตายแต่ว่ามันสิเหี่ยวสิเฉาสิบ่สวยนะครับ
จ้ะ
ฝุ่นขี้ไก่ตามเข้าไปนะครับ นี่ ช่วงนี้15 มื้อเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
เร็วก็หน้าหนาวบ่พี่ไผ่สำหรับรอบ
หน้าหนาวจ้ะมาถึง15ก็ได้เกี่ยวแล้วจ้ะ10 มื้อนี่ก็ได้เกี่ยวแล้ว
10 มื้อได้เกี่ยวได้พี่น้องฤดูร้อนเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ขายมัดจักบาท
ช่วงนี้12 13มัดร้อยจ้า
13 มัดร้อยเด้อพี่น้องเด้อ
แรกจ้า
จัดให้หนักแน่ช่วงนี้ <laughs> จักหน่อยนี่จัง15มีบ่
หามีอยู่จ้ะ
บางปี15ก็มีนะครับเนาะฤดูที่หญ้าหลายเด้อล่ะครับเด้อเน้นย้ำว่าเป็นฤดูที่ ผลผลิตออกเยอะเนาะครับเนาะ ฝุ่นครับ เขาเน้นใส่ตรงเงาบ่หรือว่าใหญ่จังได
ใส่เหงาก็ได้จ้ะ
ใส่เงาก็ได้
แม่นจ้ะ
เน้นตามจุดเงาเพิ่นเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะแต่ว่าใส่เหงามันขึ้นโคนเด้อ
แม่นบ่ ใส่เงาบ่มันขึ้นโคตรเร็ว
แม่นจ้ะ
มันเป็นหยังมันงามโพดบ่
งาม ไปเรื่อยเด้อจ้ะ
ใส่ก่อ
เฮาเกี่ยวมันสูงขึ้นเรื่อย
เทคนิคการใส่ฝุ่นขี้ไก่เนาะพี่ไผ่เนาะ
จ้ะ
เขาควรใส่เงามันโดยตรงหรือว่าหลีกเว้นออกนิดนึงครับผม
หลีกเว้นใส่ช่องว่างค่ะ
ครับ
ช่องว่างค่ะ
ตามช่องว่างนะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
ถ้าเขาใส่ลงไปตรงนี่เฮ็ดให้เบิ่งเนาะแบบนี้มันเป็นหยังครับกันแบบ
ขึ้นโคนจ้ะบ้านเฮาใส่นี่มันบ่ถึงหญ้าเฮาตัดขึ้นเรื่อยตัดขึ้นเรื่อย
โอ้ฝุ่นมันโป่งมันเต่งเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ จ้ะเวลาหญ้าหนามันเอาหนาฮ้อนจังซี่หญ้ามันก็เปียเหงามันเปียเลย
อ๋อเข้าใจแล้วพี่น้องเนาะ ความชุ่มชื้นความสมบูรณ์มันสิไปหมักหมมอยู่หั่นพ้นเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
น้ำในแน่ฝุ่นแน่
เฮาใส่ข้างๆนี่มันก็ดูดซึมไปเอง
อ๋อครับผมเอาสำหรับการตลาดช่วงนี้พี่ไพ่
ค่ะ
หญ้าเป็นไดครับราคาการซื้อขายแล้วก็
ราคาเดี๋ยวนี้ไปส่งเขาน่ะ12มัดร้อยจ้ะไปส่งพนมไพรมื้ออื่นนี่3,000เงิน
ครับ
ส่งตามฟาร์ม
การตลาดยังเดินได้ดีอยู่นะครับเนาะ
แม่นค่ะแม่นค่ะ
ครับผมโอ้แดดเปรี้ยงเลยครับช่วงนี้ เขาก็จังว่าได้กลับมาช่วงเย็นก็มาเร่งผลผลิตเนี่ยนะครับเนาะ
จ้ะ
มันก็ประกอบด้วยฝุ่นด้วยน้ำเนาะ
จ้ะ
แบบพี่เพิ่นแนะนำ นะครับ ครับเอา สู่ลุยๆครับผมลุย มาเบิ่งเนาะเพิ่นก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายไว้นำผู้เพิ่นเลี้ยงสำหรับของอีไผ่พื้นที่จักไร่ครับผม
พื้นที่3 ไร่ค่ะ
3 ไร่ถ้าเขาแบ่งไปเลี้ยง ไร่หนึ่งแบ่งเลี้ยง
ค่ะ
งัวควายเขาได้ประมาณจักตัวครับผม
ได้3-4 ตู้อยู่จ้า
ครับหมุนเวียนเกี่ยวเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะได้อยู่ค่ะ
ของปี3 ไร่
แม่นจ้ะเอาฟางให้กินน้ำ
ครับ เสริมด้วยฟางนะครับเนาะ
จ้ะ
ครับ ซอยย่อยซอยหยังเพิ่นฟางก็ว่าไปโอ้เยี่ยม ครับ ครับผู้มี3 ไร่กับ2 ไร่ขายก็ได้จังซี่เนาะครับเนาะ 1 ไร่เลี้ยงจังซี่เนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ จ้า
ครับ ครับผมนี่คือ ข้อมูลเทียบเคียงพี่น้องได้ฟังเนาะเพิ่นปลูกทั้งขายทั้งได้ใส่เลี้ยงนะพี่น้องเด้อหนึ่งไร่ก็หมุนเวียนเกี่ยวตลอดนะครับช่วงนี้แห้งโตเร็วเนาะครับเนาะ15 มื้อครับผมหญ้าที่ดินเลี้ยงงัวเลี้ยงควายได้สบาย อันนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งครับพี่น้องก็ซื้อว่าหญ้าช่วงนี้เฮายืดแล้วก็ยาวได้เร็วงามงามมากเลยครับช่วงนี้ไปซื้อช่วงนี้ยิ้มครับผู้ซื้อยิ้มครับผมหญ้ายาว นะครับซื้อไปง่วยควายพี่น้องเพิ่นแถมครับช่วงนี้มันหลาย มันยืดดีครับหน้าฮ้อนนะครับเนาะอากาศอบเอากะหญ้าเฮาเจริญเติบโตได้ดีครับท่วมเสาสปริงเกอร์นะครับ แปลงนี้เพิ่นใส่น้ำคลองนะครับเด้อแปลงนี้ใส่น้ำคลองครับผม ค่ำๆครับมื้อนี้เล่นเอาค่ำเลยเนาะครับเนาะถ่ายบรรยากาศพี่น้องได้เบิ่งครับหลังจากชมสวนต่างๆมากับมาอีกสวนหนึ่งนะครับ นี่ครับมีอะไรครับคนหนุ่มคนสาว นะครับ ก็มีรายได้เข้ามา บางคนก็เจียวรับจ้างครับ เพิ่นนำแน่นะครับบ่ท่านกับเราพี่เราร่องมาเจียวซอยก็มันหลายเนาะครับเนาะ งามครับใครอยากซื้อก็มาครับพิกัดผมบอกแล้วเนาะ ต้นชิปบัดกว้างครับตำบลกระค่ำอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะพี่น้องเด้อแวะมาอุดหนุนเพิ่นได้ครับทุกๆสวนนะครับเนาะทุกๆสวน ตามมาแปลงนี่เป็นพื้นที่ที่สองของพ่อแฉนเพิ่นนะครับ การันตีความงามครับช่วงนี้พี่น้องหญ้า สูงเพียงเสาสปริงเกอร์ครับยาว1 เมตรนะครับบางมองท่วมเลยครับผม เบิ้งมัดหญ้าครับบาดนี้ มัดหญ้าบ่ต้องห่วงพี่น้องช่วงไฟซื้อนี่ยิ้มเลยครับ มันได้หลายนะครับ หญ้าได้หลายครับช่วงนี้กำกระใหญ่ตัวละผู้ เกี่ยวก็ให้หลายนะครับมันยาวมันหลายช่วงนี้ สวัสดีพ่อแขนครับแม่หนูนะครับเด้อ สวัสดีครับเบิ้งมัดหญ้าซะกันพี่น้อง ว่ามันคนน้อยครับ <laughs> เป็นต่อมาจากของพวกผีไพ่เพิ่นนะครับช่วงนี้หญ้างามแห้งแล้วครับเบิ้งความงามครับ เพียงข้อเพียงปากคู่บดเจียวไปแล้วครับผม โอ้งามแห้ง ของพ่อก็เลี้ยงงัวอยู่นั่นพ่อเนาะ
เลี้ยงอยู่ครับ
งัวจักตัวครับรอบนี้
งัวตัวหนึ่งควายสอง
ควายสองเพิ่มควายเข้ามานะครับช่วงนี้
ครับผม
นี่แหละครับอยู่นี่จักไรพ่อเขียน
ว่ามันสิไล่อยู่บ่ครับอยู่นี่
หนึ่งไร่นะครับเนาะ
ครับ
โธ่มึงหญ้าไร่หนึ่งพี่น้อง คันช่วงนี้เด้ครับนี่การันตีช่วงนี้ว่างามแห้งเนาะพอเนาะ
ครับผม
เลี้ยงควายงัวสามตัวได้สบายบ่ไร่หนึ่ง
คันเขาดูแลนี่มันก็ได้อยู่แล้วครับเดี๋ยวว่าเขาดูแลน้ำฝุ่น ให้มันถึงให้มันหยังมันก็ได้อยู่สามโตครับ
ครับ
เกี่ยวหมุนเวียนกัน
เกี่ยวหมุนเนาะครับเนาะ
ครับ คันหลายก็หันมันก็บ่ได้ครับ เราก็ต้องหาหมองปลูกเพิ่มอีก
ครับ มันก็อยู่กับการจัดการการดูแลคุณพ่อเพิ่นว่าก็ รอบละ3ตัวนี่ไร่หนึ่งแต่ว่าข้อแม้ก็คือว่าต้องดูแลเรื่องน้ำเรื่องฝุ่นน่ะดีนะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับ ท่านแน่นอน บ่ต้องห่วงครับ
เรียละ
อากาศแน่เนาะเมนูเนาะครับผม มันเป็นหยังล่ะคือเยือดข้างแถยามฮ้อนบาด <laughs> มีผู้ฮู้บ่
อากาศมันบ่เย็นครับ
แม่นบ่ครับ
อากาศเย็นนี่บ่ไปบ่มา
นั่งกอดจอด
โอ้
ไปเอ้ยเบิ่งดีแหละพี่น้องมันว่าเว้าเนาะนี่ถ่าย ให้เห็นช่วงนี้ฤดูนี้นะครับนี่ ผิดกับฤดูหนาวที่ผมเคยถ่ายช่วงแรกๆเนาะพอเนาะ
แม่น
หญ้าจะนั่งเนี่ยครับหญ้านั่งให้น้ำจังได๋ก็บ่ขึ้น
ใส่ลงไปฝุ่นปุ๋ย
โอ้
หนาวนั่น
แสดงว่าช่วงนี้ฝุ่นปุ๋ยเฮาก็เบาลงแน่อยู่เนาะครับเนาะ แม่นบ่แม่หนู
แม่น
ครับเบาลงแน่จักหน่อยครับ
ก็ใส่อยู่แต่ว่าบ่หนักคือจัง ช่วงหน้าหนาว
ครับแต่เพิ่นมักเนาะแม่หนูเนาะฤดู ร้อนเนาะครับเนาะ
แบบนี้ละ
ครับ ก็แปลกอยู่ครับ ดูหนาวมาทางนี่นั่งกอดจอดมาถ่าย <laughs> ผมมาถ่ายหลายคลิปนั่งกอดจอดนะครับแต่ว่าเป็นฤดูร้อนมาได้เริ่มแล้วครับบัดเริ่มแล้วนี่ นะครับ
หน้าหนาวนี่มันสิเป็นช่วงมันแตกกอน้ำ
นี่ก็เกี่ยวทรงเพิ่น
ครับ
เกี่ยวทรงทางขึ้นละ
สุรินทร์เด่นเนาะ
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
โอ้นี่ที่เกี่ยวอยู่นี่เป็นออเดอร์จากบุรีรัมย์เนาะครับเนาะ
บุรีรัมย์แล้วไปสร้าง
ไม่สร้าง
เพิ่นเอาไปให้สร้าง
โอ้
5,000 เงิน
5,000 เงิน
แม่นครับ มื้อเช้าเพิ่นสิมาเอา
มื้ออื่นเช้าสิมาเอาพี่น้องทางสุรินทร์เนาะบุรีรัมย์ครับโทษบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
ไปให้สร้างนะครับสร้างก็กินพี่น้อง มันมีแต่งัวแต่ควายแพะแกะกินได้เบิดครับหญ้าชนิดนี้ครับ
เพราะว่าทางไอ้บุรีรัมย์มันอืดมันบ่มีหญ้ามันแห้งมันแล้งครับ
แม่นบ่ครับ
เขาเจ้ามี FC จ้ะ
เพิ่นมี FC สร้าง
บ่
เพิ่นเด้เขาเจ้าว่าผู้มาซื้อ
โอ้
หญ้าน่ะ
ครับ FC ผู้มักก็เห็นสร้างก็อยากเลี้ยงสร้างเนาะครับเนาะอยากให้สร้างได้กิน
ซื่อๆเด้ครับ
ก็สิมีไปเป็นตัวตะหมอลำก็ยังมีเนาะแม่ยกลิเกมันก็สิเบ่งสั้นเนาะครับคุณเนาะเพราะว่าสื่อโซเชียลมันออกมาเนาะครับเนาะ
แม่น
ตามช่องทางต่างเห็นสร้าง ผู้เพิ่นมีฐานะที่ดีแน่เนาะครับเนาะเพิ่นก็ โอนเงินมาให้เป็นค่าอาหารเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นก็ได้บุญไปอีกทางนั่นแหละครับมันแม่นว่าบ่ดีเด้ครับดีเด้อครับเด้อ ดีครับผมบัตรพี่น้องเขาก็ได้ขายหญ้าซะตัวละ
ครับ
มันก็เชื่อมมาใส่พี่น้องทั้งครูเพิ่นปลูกมานะครับเป็นลูกโซ่มานะครับเป็นสิ่งที่ดีครับเป็นสิ่งที่ดี เพิ่นเห็นทุกอย่างมี FC ครับหมอลองหมอลำเนาะเช่นของเพิ่นฟ้อน
แม่ยกแม่ยก
เพิ่นฟ้อนเพิ่นลำเพิ่นก็ได้เงินนะครับอาชีพไผอาชีพมันเนาะครับ แจ๋วแจ๋วพ่อเอายาวเข้าให้จะแดดบดเนาะครับเนาะ
ครับผม
<laughs> กันเว้นแท้ๆช่วงนี้จะลงมากก็เป็นลม <laughs> หรือลงอยู่ไม่รู้
แดดมัน
<laughs> แม่หนูนี่บ่อยู่จักเทื่อครับ ไปถ่ายใส่ก็เห็นหล่นย่างของยอกของยอกอยู่ละ ป่าหญ้านี่แหละครับ เอา แต่ว่าก็เฮ็ดให้ดีครับ 1 ไร่ก็ควายพ่อเพิ่นก็สองนะครับ งัวหนึ่งนะครับ ระบบน้ำให้ดี ฝุ่นปุ๋ยนะครับ จัดการให้ดีนะครับ โอ้ย ยาวแฮงพี่น้อง ยืดขึ้นนี่ผมว่าสิเพียงซานดังผมพี้แหละครับ เดี๋ยวนี้ ท่วมเสาครับ ท่วมเสา ลางหม่องท่วมเสา ยืดแฮงครับ ช่วงนี้ไผมาซื้อนี่ยิ้มเปื่อยๆ เนาะพ่อเนาะ ยิ้มเปื่อยๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปครับ ใครสนใจอยากได้หญ้าสดนะครับ ในหญ้านะครับ ต้นพันธุ์หญ้า ผมติดเบอร์โทรเพิ่นไว้เนาะ เจ้าของสวนเพิ่นไว้ครับ พี่น้องติดต่อเข้ามาหาเพิ่นได้ครับผม หญ้าช่วงนี้งามแฮงพี่น้อง หวังว่าสิเป็นได้รับชมบรรยากาศดีๆ แนวทางดีๆ นำกันนะครับ เป็นข้อมูลในการเฮาสิปลูกเพื่อเลี้ยงสัตว์ หรือว่าปลูกเพื่อจำหน่ายนะครับ เพื่อพี่น้องอยากหาอาชีพอีกอาชีพหนึ่งเสริมเข้าไปในการทำงานนะครับ ซึ่งแหล่งที่ผมถ่ายส่วนมากเพิ่นเป็นอาชีพครับ เพราะว่าสิเรื่องกล้าพันธุ์เมล็ดต่างๆ หรือว่าปลูกหรือว่าเกี่ยวหรือการดูแลครับ ของเพิ่นก็เห็นออกมาดังพี่น้องเห็นเนาะครับเนาะ ผลลัพธ์ตามออกมาครับ ใหญ่สวยงามทันขายนะครับ ใส่เลี้ยงได้สบายนะครับ ดังคลิปเพิ่นบอกนะครับ พี่ไพเพิ่นก็ว่าเพิ่นมี 3 ไร่นะครับ ไร่หนึ่งใส่เลี้ยง 2 ไร่ใส่ขาย หมุนเวียนเกี่ยว ขึ้นอยู่กับการดูแลการจัดการแบบคุณพ่อแขนเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ กับพี่หนูเพิ่นว่าครับ เบอร์โทรสิไว้ปกคลิปเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์โทรไว้ปกคลิป พี่น้องผู้ใดบ่ฮู้พิกัดบ้านผมสิบอกอีกครั้งหนึ่งครับ พื้นที่ผมถ่ายทำเป็นจังหวัดยโสธรครับ บ้านกว้างนะครับ บ้านกว้าง ตำบลเขืองคำครับ อำเภอเมือง จังหวัดยโสธรครับ นี่คือพื้นที่ที่เพิ่นทำนาหญ้าเนาะครับเนาะ กะมีหลายสวนหลายเจ้าครับ พี่น้องกะมาแวะมาอุดหนุนพี่น้องเพิ่นได้ทุกท่านเนาะครับเนาะ พิกัดบอกไปแล้วเนาะ เบอร์โทรอยู่ปกคลิปครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ